เรียบร้อยละ นี่คือเมนูประจำร้านของเรา จดสูตรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย เอาโทรศัพท์หนูคืนมาเลยนะ
ให้มาฝึกงานไม่ใช่มาเล่นโทรศัพท์ ถ้าจะมาเล่นโทรศัพท์ก็กลับบ้านไป
ไล่กลับไปเลยค่ะพี่ไอซ์คนไม่ตั้งใจแบบเนี้ยเสียเวลาสอน
ฉันจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ มันก็เรื่องของฉัน เพราะที่นี่คือร้านของพี่สาวฉัน
ไม่แปลกใจเลยจริงๆว่าทำไมไปฝึกงานที่ร้านไหน ก็โดนไล่กลับมาตลอดเพราะนิสัยแบบนี้นี่เอง ถ้าไม่รักในการทำอาหารไม่อยากดูแลร้านก็อย่าเรียนให้เสียเวลาเลย เปลืองเงินคุณแอนเขาเปล่าๆนิสัยแบบเธอเนี่ย ไม่มีใครเขาอยากทำงานด้วยหรอก นิสัยไม่ดี
นี่พี่กล้าว่าหนูเหรอ ได้ หนูจะไปบอกพี่แอนว่าให้ไล่พี่ออก
อ้าว โอ้ย
พี่ไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ พี่ไอซ์
ตัวแสบนี่นี่
พี่ไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะพี่แอน รีบไปไล่นายนั่นออกให้หนูเลยนะ
ไปขอโทษเชฟไอซ์ซะ
ทำไมหนูต้องขอโทษนายนั่นด้วย นายนั่นก็เป็นแค่เชฟ แต่ว่าหนูเป็นน้องสาวพี่แอนเลยนะ แล้วอีกอย่างนายนั่นก็มาว่าหนูก่อน หนูไม่ได้เป็นคนเริ่มซะหน่อย
ตั้งแต่แม่เสียไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เชฟเก่งๆแบบเชฟไอซ์เนี่ย ร้านเราคงมาไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอก แล้วอีกอย่างที่เชฟไอซ์เขาพูดเนี่ย ก็พูดถูกทุกอย่าง แกเองเนี่ยไปฝึกงานที่ไหนก็โดนส่งกลับทุกที่ ถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่เปลี่ยนความคิดไม่เปลี่ยนตัวเองอะ ยังไงแกก็เรียนไม่จบ ไปขอโทษเชฟไอซ์ซะ
ไม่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 ยังไงหนูก็ไม่ยอมขอโทษนายนั่นเด็ดขาด
ได้ ถ้าแกไม่ไปขอโทษเนี่ย พี่จะไม่ให้ค่าขนมแกเลยสักบาทแล้วก็จะยกเลิกบัตรเครดิตของแกทุกใบ เลือกเอาก็แล้วกันว่าจะเอายังไง
พี่ไอ้ คือเรื่องเมื่อเช้าอ่ะ หนูขอโทษนะ หนูผิดเองที่ไม่ตั้งใจฟังพี่ หนูขอโทษจริงๆนะ อุตส่าห์ขอโทษแล้วยังจะเล่นตัวอีก
เอาไปเสิร์ฟ วันนี้คิมเข้าลาครึ่งวันน่ะวันนี้เธอเสิร์ฟแทนคิมก่อนละกัน
ค่ะเชฟ อาหารที่สั่งได้แล้วค่ะคุณลูกค้า นี่คุณทำอะไรอะ
แค่นิดหน่อยเอง อย่าโวยวายไปเลยนะ
บอกอีก
รบกวนมีมารยาทและก็ให้เกียรติพนักงานของผมด้วยนะครับ
เป็นแค่เชฟ อย่ามายุ่งได้เปล่าวะ เดี๋ยวก็โทรบอกเจ้าของร้านให้ไล่ออกซะเลยนี่
งั้นผมก็จะโทรแจ้งตำรวจ ข้อหาที่คุณลวนลามพนักงานของผม ถ้าไม่อยากให้เรื่องนี้ใหญ่โต ผมคงต้องเชิญคุณออกจากร้านเดี๋ยวนี้
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ต่อไปอ่ะ มีอะไรก็เรียกนะ
ขอบคุณนะคะ พี่ไอซ์
เดี๋ยวปิดร้านแล้วเนี่ย ฉันจะสอนทำเมนูประจำร้านให้ ตั้งใจเรียนด้วยล่ะ
ทั้งที่เราทำตัวไม่ดีพูดไม่ดียังจะออกมาช่วยอีกสงสัยคงต้องมองนายนี่ใหม่แล้วล่ะสิ สวัสดีค่ะพี่ไอซ์ ทำอะไรอยู่ล่ะคะกลิ่นหอมเชียว
ตั้งแต่โดนลูกค้าโรคจิตไปเนี่ย ดูมีมารยาทแล้วก็มาเช้าขึ้นเยอะเลยนะ กินข้าวก่อนสิ ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้ายังพอมีเวลา
พี่รู้ได้ไงคะว่าหนูยังไม่ได้กินข้าว
ก็เห็นกินยาโรคกระเพาะทุกวัน ก็เลยรู้ว่า เป็นคนที่กินข้าวไม่ตรงเวลา วันหลังก็มาเวลานี้นะ เดี๋ยวทำกับข้าวให้กิน
ขอบคุณนะคะ งั้นหนูทานเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติเหมือนที่พี่แอนทำให้เป๊ะเลย แบบเนี้ยเป๊ะๆแต่พักหลังพี่แอนงานยุ่งก็เลยไม่ได้ทำให้หนูกินนานมากแล้ว
พี่เป็นคนบอกสูตรนี้กับคุณแอนเองล่ะ เห็นว่าหนูเป็นคนกินยาก พี่ก็เลยแนะนำเมนูนี้ไป ชอบก็ดีแล้ว กินเยอะๆนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ จริงๆแล้วเชฟไอซ์ก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเพิ่มอีกไหม
ได้ค่ะ
ปากเลยเนี่ย นะ เดี๋ยวพี่เช็ดให้
ปกติพี่ไอไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้พนักงานคนอื่นเลย ยิ่งมีแกเข้ามาในร้านพี่ไอยิ่งไม่สนใจฉัน คอยดูเถอะฉันจะทำให้แกอยู่ไม่ได้
นี่ อร่อยจนจะเก็บไว้กินเลยเหรอ สวัสดีครับคุณแอน
จ้ะ เป็นไงบ้างเชฟไอซ์อิงฟ้าฝึกงานที่เนี่ยดื้อมากไหม
พี่แอน
เป็นอะไรหรือเปล่า
หนูไม่เป็นอะไรค่ะ
คิม เมื่อกี้พี่เห็นนะ ว่าคิมคิดจะทำอะไร ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะ
สงสัยน้องฉันมาฝึกงาน คงจะได้แฟนด้วยละมั้งเนี่ยคราวเนี้ย
พี่ไอซ์พี่ไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คือ ตาพี่เบลอร์อะ
เชฟไอซ์โอเคไหม
คุณไอซ์มีภาวะจอประสาทตาหลุดลอก ต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน ไม่งั้น คุณไอซ์อาจจะมองไม่เห็นอีกเลย งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
เชฟไอซ์ เชฟไอซ์ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันมีเพื่อนเป็นหมอรักษาอยู่ที่ต่างประเทศอ่ะ เดี๋ยวฉันจะให้เขาเนี่ยดูแลเรื่องนี้ให้ ยังไงอ่ะเชฟไอซ์ก็ต้องหาย
ถ้าผมไปรักษา แล้วช่วงที่ผ่าตัด ใครจะดูแลร้านล่ะครับ ขณะที่ผ่านมา จะหาผู้ช่วยเชฟสักคนยังหายากเลยนะครับคุณแอน
นั่นสิ หรือว่าช่วงที่เชฟไอซ์เนี่ยไปรักษาตัวเนี่ย ฉันคงต้องปิดร้านไปก่อน
เดี๋ยวหนูจะรับช่วงต่อเองค่ะ พี่ไอซ์ พี่ไอซ์ช่วยสอนเมนูในร้านทุกเมนูให้หนูหน่อยได้ไหมคะ หนูจะส่งต่อรสชาติของพี่ไอซ์เองค่ะ
อิงฟ้า แกจะทำได้เหรอ แกเพิ่งจะฝึกงานยังไม่ถึงปีเลย
คุณแอนครับ ผมเชื่อว่าอิงฟ้าทำได้ครับ หมุน กลับมันมา อืม ทำได้ดีมากเลยนี่อิงฟ้า เก่งมาก
แต่คงจะดีมาก ถ้ามีพี่อยู่ด้วย พี่สัญญากับหนูได้ไหม ว่าถ้าพี่หายแล้ว พี่จะรีบกลับมาหาหนู
พี่สัญญา พี่ไม่กล้าปล่อยร้านให้ยายตัวแสบแบบหนูดูนานๆหรอก แล้วก็ อย่าดื้อกับคุณแอนล่ะ
ทำไมตอนอยู่ใกล้เชฟ เราต้องใจเต้นแรงขนาดนี้ด้วย หรือว่าเรา
นี่ งั้น เดี๋ยวพี่ไปเตรียมตัวเดินทางก่อนนะ
หนูมีอะไรจะบอกพี่
มีอะไรเหรอ
เด็กแบบเราจะไปบอกชอบคนที่อายุมากกว่า แบบนี้เขาคงไม่รู้สึกแบบเดียวกับเราแน่ อีกอย่างจะทำให้พี่ไอซ์หนักใจตอนผ่าตัดเปล่าๆ ไม่มีอะไรค่ะ หนูจะบอกว่า หนูจะตั้งใจนะคะ แล้วก็ถ้าพี่หายแล้ว ก็รีบกลับมาหาหนูด้วยนะคะ นี่ไม่ใช่เวลาคิดเรื่องตัวเอง เราต้องดูแลร้านช่วยพี่แอน ทำอาหารให้อร่อยแทนพี่ไอให้ได้ หลังจากที่พี่ไอผ่าตัดเสร็จ พี่แอนบอกว่าพี่ไอขอไปพักที่ต่างจังหวัดสักพัก เราติดต่อไป พี่ไอก็ไม่เคยติดต่อกลับเลย อย่างว่าเขาคงไม่ได้คิดเหมือนเรา
เชฟคะมีลูกค้ามาโวยวายเรื่องอาหารค่ะเชฟอิงฟ้าช่วยไปคุยให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าอาหารไม่โอเคเหรอคะ
อาหารโอเคดีนะครับ แต่แค่อยากเห็นหน้าคนทำให้หายคิดถึงนะครับ
พี่ไอ พี่ไอจริงด้วย ดีใจจังเลย พี่ไอหายไปไหนมาตั้งนาน
ที่หายไปอ่ะ เพราะต้องไปพักฟื้นยาว แล้วก็ไม่อยากรบกวนคุณแอนด้วย พี่ก็เลยขอไปพักฟื้นเอง ขอโทษด้วยนะ
แค่กลับมาก็ดีใจแล้ว
ทำได้ดีมากเลยนี่ เก่งมากเลย เก่งสมกับเป็นคนที่พี่แอบชอบเลย คือ พี่ชอบอิงฟ้านะ แต่ตอนนั้น อิงฟ้าเป็นถึงน้องสาวของพี่แอน ส่วนพี่ ก็เป็นแค่เชฟ พี่เลยคิดว่า เราไม่เหมาะสมกันน่ะ แต่ตอนเนี้ย พี่ไม่สนอะไรแล้ว พี่ได้บอกความรู้สึกจริงๆของพี่ก็พอ
จริงๆแล้ว หนูก็ชอบพี่เหมือนกัน ชอบมาตลอด2 ปีแล้วด้วย
ได้เจอได้บอกชอบกันสักทีนะ พี่เห็นแล้วก็อึดอัดแทน อิงฟ้า บ่นถึงไอซ์ทุกวันเลยนะ แล้วนี่จะยังไง จะคบหรือจะแต่งยังไงเนี่ยก็บอกพี่แล้วกัน พี่สนับสนุนเต็มที่ แต่ว่าเรื่องความเหมาะสมอ่ะพี่ว่า ไม่มีอะไรเหมาะสมไปมากกว่านี้แล้วแหละ